กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับกันในเวลาสองทุ่มอีกไม่กี่นาทีก็สองทุ่มแล้วเนาะโอเคนะฮะตอนนี้นะครับเรานะฮะกำลังนะครับจะทำงานโชว์งาน อีกหนึ่งอย่างก่อนนะครับที่หัวข้อไว้จะมี Fortuner อีกคันหนึ่งขัดสีอยู่นะครับแต่ว่าคันนี้นะยังเป็นรถที่ยังทำงานไม่เสร็จนะกับรถ Fortuner ที่ทำการเคลือบแก้วโปรแกรม Mega Ceramic ที่ผมบอกว่าว่าคันนี้จะมีรอยน้องหมาเต็มไปหมดเลยคือรอยเท้าน้องหมาเต็มทั้งรอบคันเลยเราพามาดู ผลจากการเตรียมผิวของวันนี้กันครับตั้งแต่ช่วงเช้าๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้ามาส่งช่วงประมาณสายๆเนาะแล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนั้นมาจนตอนนี้ผลของการทำงานก็ออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะครับสีผิวจะบอกว่าตอนนี้นะฮะมีหลายชิ้นที่ผ่านนะครับและมีอีกหลายชิ้นที่ยังไม่ผ่านนะครับก็เราก็ยังไม่ให้ผ่านอย่างที่บอกนะครับการขัดสีระดับอย่างนี้นะครับมันจะทำให้สีมีอัตราน่วมระดับหนึ่งแล้วมันจะทำให้สียืดในภายหลังเพราะนั้นขั้นตอนในการทำนะฮะไม่ใช่ว่าขัดแล้วเสร็จแล้วเคลือบเลยนะเราจะต้องรอก่อนผมผมบอกลูกค้าแล้วคันนี้เราจะต้องรอก่อนให้ผิวเนี่ยมันคลายลายขึ้นมาอีกนะครับเราถึงจะทำการขัดอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยเคลือบนะฮะถ้าขัดรอบนี้ยังไม่หายเราก็จะขัดอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นนะครับรถที่ มีอายุการใช้งานมีริ้วรอยมาจากการทำงาน เวลาในการทำเราจะเยอะด้วยด้วยด้วยจากจากงานที่มานะไม่ได้บอกว่าเราเยอะนะ <laughs> คือจากงานที่มามันก็จะเยอะด้วยตามด้วยตามสภาพของหน้าหน้างานนี่แหละตอนนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากพี่ตั้มคือเจ้าของรถอีกคันหนึ่งที่ซึ่งก่อนหน้านี้เอามา maintenance นะครับแล้วก็เพิ่งรับรถไป แล้วก็เอาคันนี้มาสลับคันนั้นมาแทนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะฮะที่จะบอกว่ายังยังไม่เสร็จแต่เริ่มภาคภูมิใจแล้วนะครับเพราะว่าด้วยตัวของตัวรถเองนะครับ จากก่อนหน้านี้ทุกท่านจะเห็นนะฮะมีริ้วรอยเต็มหมดเลยแต่ตอนนี้สังเกตไหมถ้าเป็นแสงนีออนเนี่ยทุกอย่างก็เงาหมดแหละครับแต่ถ้าเข้าไปในห้องนะเดี๋ยวผมเอาไฟฉายส่องให้ดูเล็กน้อยฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เอาไฟฉายส่องให้ดูนะฮะนี่ถ้ามีรอยเราก็จะไม่ผ่านแต่เนี่ยไม่มีรอยนะครับนี่คือวิธีการตรวจงานแบบบ้านๆซึ่งทุกๆคนที่ดูผมอยู่นะตอนนี้ทุกคนมีมือถือแน่นอนนะฮะและมือถือทุกคันทุกทุกเครื่องเนี่ยจะต้องมีระบบไฟข้างหลังอย่างนี้นะครับเพื่อให้เราไปส่องงานนี่คือไม่ต้องไปซื้อนะครับไฟชงไฟฉายอะไรก็แล้วแต่นะครับมือถือเราเนี่ยไฟแสงอยู่ตรงนี้คือแสงกลางที่เอาเข้าไว้ตรวจงานจริงๆอยู่แล้วนะครับ มือถือนี่ดีมากนะฮะ ทำให้เราเนี่ยสามารถมีเครื่องตรวจงานแบบมืออาชีพไปด้วยเห็นไหมเนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยมันเห็นขึ้นเป็นสวิวอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ามันยังไม่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังคันนี้บอกว่าเลยว่ายังแต่ว่าตอนนี้สำหรับคันนี้ต้องพัก พักพักก่อนพักในการขัดไว้ก่อนเพราะว่าสีมันน่วมแล้วสีมันน่วมก็คือมันจะมีการยืดในภายหลังเดี๋ยวพามาดูตัวอย่างเล็กน้อยนะฮะนี่ฮะหลังจากที่สีมันยืดนะครับเราก็จะเห็นเป็นริ้วรอยอย่างนี้ นี่เห็นไหมวะ นี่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 ชิ้นนี้ชิ้นนี้เลยนะ มันจะเห็นเป็นรอยเหมือนขี้นกเห็นไหม ไม่รู้ว่ากล้องชัดขนาดไหนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับตอนนี้นะฮะเอ่อเรายังกำลังอยู่ในที่ร้าน RPM Auto Detailing นะครับนี่เห็นไหมมันจะเห็นเป็นรอยขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือตอนตอนขัดเนี่ยขัดจบไปแล้วอีกสิบห้าทีมันเด้งขึ้นมานะครับรอยนี้อาจจะไม่หมดบอกเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผิวเปลือกส้มมันหายหมดแล้ว มันเป็นเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยมันก็จะจะจะมีความเสี่ยงในการขัดครั้งต่อไปแล้วนะครับนี่นี่นี่เป็นอีกหนึ่งกระบวนการนะฮะถ้ามีรอยมากๆเราจะใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ สองพัน เบอร์ สามพัน เบอร์ ห้าพัน นะครับ ขัดก่อนขัดก่อนที่เราจะขัดจริงอีกทีนึงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะซึ่งซึ่งถ้าลูกค้ามาเห็นก็อาจจะงงได้นะฮะทำไมขัดรถแล้วมันขุ่นอย่างนี้อันนี้คือกระบวนการการทำงานหนึ่งขั้นตอนนะครับที่ผมบอกว่าขัดให้เงานะฮะ ไม่จำเป็นที่ลูกค้าจะต้องทำเหมือนกันทุกคันเพราะแต่ละคัน มาไม่เท่ากันนะครับซึ่งคันนี้ค่อนข้างเยอะ สัพพวิธี อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีในร้านนะครับใช้คันนี้เกือบทั้งหมดนะครับซึ่งจะบอกว่าคันนี้จะสามารถนะครับกลับมาเงางามนะฮะเหมือนเดิมได้บอกเลยนะแล้ววันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับนอกจากงานคันนี้แล้วที่นี่ยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้เคลือบเลยนะ ยังรอขัดพรุ่งนี้อีกรอบนึงเท่ากับคันนี้เชื่อว่าวันจันทร์ได้รับแล้วแหละนะครับกับอีกสองงานนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คันนี้จองไปแล้วนะครับอาจจะเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายๆหรือวันจันทร์ช่วงเช้าเราจะมาขัดกันคันนี้เคลือบแก้วลูกค้าเดินทางมาจากนครปฐมเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังโอเคมาสาระสำคัญวันนี้นะครับทางทีมงานเราขมักเขม้นกันเต็มที่อันนี้ลูกค้า เก่าเช่นกันลูกค้าที่เคลือบแก้วของกับเราไปแล้วสามคัน นะครับมี กระบะนะครับมี รถตู้เอาผ่านนะครับแล้วก็มีซีรีส์ห้านะครับแล้วก็ยังมีคันนี้มาอีกคันนึงฮะแต่คันนี้ไม่ได้เคลือบแก้วนะครับสำหรับคันนี้นะลูกค้าเนี่ยกำลังจะจำหน่ายหรือว่าปล่อยให้กับทางลูกค้าคนใหม่ลูกค้าเลือกที่จะมาทำโปรแกรมการขัดนะครับ ให้รถเนี่ยมันกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีรอย จะมีรอยให้เห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำกันอันนี้นะฮะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเนาะยังไม่เสร็จนะครับ ก็เงาอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเป็นเลขรอบนึงเนี่ยก็เงาจัดเลยนะฮะนี่เราพามาดูริ้วรอยตรงนี้ก่อนนะครับโอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ไม่ออกนะอย่างนี้ไม่ออกแน่นอนแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำใช่ป่ะอันนี้ยังไม่ได้ทำรอยมันสวิวจากใบขัดเห็นป่ะ พวกนี้เราต้องขัดให้มัน เลี่ยมก่อนเนี่ยมันเป็นสวิวจากใบขัดนะ แต่เราไม่ได้ทำนะน่าจะมาจากอู่นะครับ อ่าที่ทราบว่าอันนี้ลูกค้าทำสีมาชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าเขาน่าจะขัดมาทั้งคันแหละนะครับมันก็จะเป็นสวิวทั้งคันเลยเราจะต้องมาแก้แก้จากอย่างนี้นะครับให้เป็น อย่างนี้นะฮะอ่าให้มันเงาอย่างนี้เงากว่านี้ด้วยนะครับถึงจะส่งงานได้แต่คันนี้นะเป็นโปรแกรมการ detailing นะขัดเคลือบสีนะฮะขัดเคลือบสีเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ขอพักคัน Fortuner คันนั้นมาทำคันนี้ก่อนนะเพราะว่าจะได้จัดสรรเวลาให้ถูกอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครนะต้องการงาน ด่วนๆหรืองานเร่งๆอันนี้ให้แซงคิวให้ไม่ได้แต่ระหว่างที่ผมต้องรอเคลือบแก้วรออบอะไรเงี้ยถ้ามีรถท่านอยู่นะเราจะทำให้เลย นะครับ ดีๆเลยทีเดียวอันนี้ลูกค้าก็มารอคันนี้ลูกค้าไม่ได้นัดแต่มันเป็นรถที่โดนเองเป็นรถลูกค้า วี ไอ พี ของเราอีกหนึ่งคนนะที่มาทำเคลือบแก้วของเราแล้วสามคันนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันแต่ลูกค้าก็ไม่รีบนะครับแต่เสร็จเมื่อไหร่ก็บอกด้วยนะไม่รีบทุกคนแหละครับเราก็ไม่รีบนะครับโอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะกับ ศูนย์โตโยต้าย่อมๆเลยนะฮะโตโยต้าเต็มร้านเลย Toyota Fortuner สองคันนะโตโยต้ารีโว่สองคันนะอีกคันหนึ่งก็รอส่งอยู่นะครับโอเคมาเป็นคะแนนกันทุกวันจริงๆสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าใครจะจะเคลือบแก้วที่ร้านนะ แนะนำอย่างยิ่งเลยโทรมา ถามก่อนเลยนะฮะว่าช่วงที่ท่านจะมาเนี่ยว่างไหมนะครับแล้วก็ จะมาในช่วงไหนนะครับแล้วก็แพ็กเกจไลน์อันนี้ก็พยายาม รบกวนลูกค้ามาโทรมาก่อนก่อนที่เราเอารถเข้ามานะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้คิวของเราค่อนข้างแน่นแน่นมากๆอย่างที่เห็นอย่างที่ท่านเห็นนะอันนี้ก็ทำอยู่นะก็รอคิวนะอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับคือแต่ละคันเนี่ย มีเวลาในการทำงานทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ไว้ความไว้วางใจนะสนับสนุนร้าน นี้กันมาโดยตลอดวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ฮะขอลาไปกับภาพงานในร้านกันในเพียงเท่านี้วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับสวัสดีครับ